โอเคครับ กลับมากับพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับ BoGpDs นะครับผม กับครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราค้างกันไว้ตรงนี้นะครับ ก็เราออกมานะครับ ให้เราออกมาครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ เอเลี่ยนไปเลยปริยายนะครับ ให้เรา เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะงงๆนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้ ก็ผมก็งงเหมือนกันว่าไปทางไหนดี เอาละไปทางนี้นะครับ เมื่อกี้มันเพิ่งเปิด ประตูให้ครับ
Those Marines could use some help, Chief.
โอเคเราได้ ปืนแล้ว
Do what you do best.
Nailed them!
My fault!
My fault.
นี่ครับ
Follow me!
I'll find that bastard.
สามารถเอาปืนไปต่อยได้นะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ มันจะมีอาวุธของเอเลี่ยนตกอยู่แถวนี้ เดี๋ยวผมหาก่อน ที่ไหนวะ
That was me, my bad.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ ไม่เสียเวลาครับ เอาอันนี้ไปก็ได้ไม่เป็นไร โอเค
Watch your fire! Get clear!
โอเค นี่ ต่อยได้ครับ ต่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี นี่ สุดยอดครับ พลาสมาไรเฟิล
Could be anywhere.
โอ้ นี่ครับ หลับไปโดยปริยาย โอเคครับ เราสามารถต่อยมันได้ครับ
Do you see him?
นี่ครับ ผลักมัน โอเคครับ ตอนนี้เขาบอกว่า F to reload view ลบ view ลบคือสลับอาวุธ แต่ถ้าเป็น view บวกจะเป็นสลับระเบิดนะครับ อันนี้ผมเป็นคนตั้งไว้เอง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แหม มันหลับไปโดยปริยายเลยเมื่อกี้ หลบไป หลบไปสัตสัต
What the hell? Did something just hit us?
โอ้ย เวลาไม่เหลือ เวลาไม่พอเนี่ย ระเบิด ระเบิดอะไร ระเบิดอะไร ระเบิดอะไร
Covering fire!
โอเคครับ สลับอาวุธครับ
Got him!
Keep it up!
นี่ครับ เราต่อยมันได้
They're using our lifeboat airlocks to attach their boarding craft.
ปึ๊บ
We go out and they come in. Clever bastards.
No sign of him. Ooh. Oh, man!
Let me get that for you.
ครับเดินไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้ที่ผมเก็บนี่คือ barrier นะครับผม จำไว้ว่าสีแบบนั้นคือ barrier ครับ นี่ครับเราต่อยมันเลย นี่ครับ หลับไปโดยปริยาย หลับไปโดยปริยาย ไม่หลับไม่หลับเหรอ ไม่หลับเหรอวะไม่หลับเหรอ มึงไม่หลับเหรอ มึงไม่หลับเหรอ โอเคครับรอมัน reload แป๊บหนึ่ง
I'll find the back.
โอ้ย
Watch it! That was...
นี่ หลบเหรอหลบสัตว์หลบเหรอ
You like that?
หลบเหรอสัตว์ นี่ต่อยเลยครับ
Reserve combat teams on decks 5 through 9 fall back to secondary defensive positions.
น่ารำคาญ จริงๆเลยเอเลี่ยนตัว เล็กๆเนี่ย ถ้าเป็นเล่นเป็นโหมดeasy นะครับ เอเลี่ยนยิงนัดเดียวก็ตายละต่อยนัดเดียวก็ต่อยทีเดียวก็ตายละ แต่ผมบังเอิญ ผมไปเล่นโหมดนี้
Covering fire! There's more where that came from! Way to go!
ครับต่อยอย่างเดียวครับไม่ต้องเปลืองกระสุนครับ
Wow, he's taller than I thought.
เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ
And better looking, too.
ทางนี้ โอ้ยต่อยเหรอ ยิงต่อยต่อย อีกต่อย ต่อยอีกทีนึงอุ้ยเลือดลดแล้วเลือด
Keep your head down, there's two of us in here now, remember?
ลดแล้ว ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วตอนนี้ เปลี่ยนอาวุธครับ นี่ครับนี่คือ barrier ของพวกมันนะครับ นี่คือปืนร้อนครับ นี่คือท่าที่ปืนร้อนครับ โอเคเราเปลี่ยนอาวุธเป็น อันนี้แล้วกัน
What the hell am I doing here?
เราไม่ต้องเปลืองกระสุนนะครับ ต่อยมันนัดเดียวก็ตายแล้ว ตายตาย ตายซะ นะตายเลยเป็นไง
Crew and ops personnel on decks 1 through 4. Report
ตอนนี้ครับเรามาถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้
immediately.
Covenant, on the landing above us.
โอเคครับ รู้สึกว่าเสียงมันจะดังมากเลยนะครับปรับนิดนึง ขออนุญาตปรับนิดนึงครับ audio setup ขอเป็น ศูนย์แล้วกัน ช่างแม่มันครับ โอเคไป ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเวลา 6 นาทีของเราจะหมดแล้ว โอ้ย ทำไงดีเนี่ย แฟบ โปรแกรมแฟบนี่จะกินเนื้อที่มากเลยนะครับ โอ้ย แหลก แหลก เฮ้ย ไม่แหลกงี้เนี่ย โอ้ย ยิงดิ เออ หน้า โอ้ย ปืนร้อน อันตรายนะครับ ปืนร้อน ทำให้เลือดเราเสียได้เหมือนกัน ตัวอะไรมันยิงวะเนี่ย โอเค ไม่ต้องเปิดกระสุนนะครับ ปึ๊บ นาน ตอนนี้กล่องพยาบาลนะครับผม นี่ ถ้าเก็บแล้วเนี่ย จะแบบสดชื่นมากเลยครับ โอเคครับ เราไม่โง่นะครับ โอ้ ไปทางไหนดีวะ โอเคครับ รอตรงนี้สักพักนะครับผม รอให้เสียงผู้หญิงเนี่ยมันพูดเสร็จก่อน จะมีพูดเสร็จปุ๊บ ก็จะมี Navigator มาให้เราครับ ครับตรงนี้ กดไปครับ ผ่านไปไม่ได้ครับ อ้าว ตรงนี้ก็ไม่ได้อีก โอเคครับ ตรงนี้ครับ มั่วไปครับ ผมเล่นมาหลายรอบแล้วเนี่ย จนผมจำได้แล้วเนี่ย ทางไหนไปทางไหนเนี่ย นะครับผม โอเคครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ทางนี้ก็ตันแน่นอน ไม่ตันครับ โชคดีจริงๆเลย ตรงนี้ผ่านไปไม่ได้ครับ ให้เรากด E ครับ นาน เป็นไงครับ สุดยอด E คือมะลี attack นะครับ มะลี attack นี่ มิลี่ attack ไม่ใช่มะลี อื้อหือ ไก่หลับไปโดยปริยาย เอ้ยเอ้ย ไก่หลับไป ไก่หลับไป ไก่หลับไปโดยปริยาย ไม่โดนนะครับผม เสียดายนะครับ ยิงโดนกูไหมสัตว์ ยิงโดนกูไหม โอ้ยเต็มเลย โอ้ยเยอะว่ะ โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ต้องบูแหลกเลยนะครับ ตอนนี้ บูแหลกเช่นเดียวครับ อ้าวตายโดยปริยายนะครับ นี่ไม่ตาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ มันหาตัวเราอยู่นะครับไอตัวนี้มันหาตัวเราอยู่มันจะฆ่าเราให้ได้ นี่ครับเอเลี่ยนครับเอเลี่ยน นี่คือเอเลี่ยนที่หลบซ่อนไว้อยู่นะครับ ไม่ต้องยิงนะครับเดี๋ยวมันก็ระเบิดเอง ตรงนี้ไปไงเนี่ย อ๋อไปทางนี้ครับ ปึ๊บนั่น ตรงนี้มีอีกตัวครับ ผมจำได้ครับผมจำได้ โอเคครับผ่านไปครับ เพื่อเราจะมาตามตรงนี้ครับ แหม่ถ้ามีระเบิดนะครับผม เสร็จไปแล้วผมไปแล้วเนี่ย พวกเนี้ย นะครับ แหม เซ็งจริงเลยทีเดียว โอ้เยอะนะครับตรงนี้ อัดรูครับอัดรู วิ่งมาเด้วิ่งมากระโดดต่อย ต่อย กระโดด ต่อย ยิงต่อย ต่อยนานยิงต่อยใช้ได้ใช้ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้มีอยู่ครับโง่ครับอย่างโง่ไอ้แปลงนี้ครับ นี่ เราต้องไปซุ่มโจมตีจากตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวแน่นอน อันนี้เพื่อนเราครับ ปั๊บปั๊บปั๊บยิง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 นี่ เอสโอ้โหเยอะ บันไลเฮงซวย ตัวนี้หนึ่งตัว อิช ต่อยต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอ ตรงนี้ครับเราต้องรอตรงนี้แหละผมว่านะ หรืออาจจะไม่ใช่ใช่ด้วยนะครับ โอ้โหเป็นไงนะครับผมเป็นไง แหม จบแล้วครับผม จบแล้วครับ part 1ต่อไปก็จะเป็น part 2นะครับผม ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับสวัสดีครับผมติดตาม BoGPDS กับ Halo CE Walkthrough part 2 ได้ในทาง www.youtube.com/user/wesley55full นะครับสวัสดีครับชาวเกมเมอร์